ครับก็สวัสดีนะสวัสดีกันอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันช่วงบ่ายๆนะตอนนี้นะเป็นตอนที่ 11 นะครับ อัปเดตการรีโนเวทบ้านของลุงโจนะสไตล์สถาปนิกนะครับ แล้วก็วิศวกะนะ วิศวกรไม่ต้องนะครับนะเพราะว่าเรามีแต่วิศวกะครับนะก็คือ กะยังไงก็ลุยไปอย่างนั้นเลยนะครับ เอาบ่ายนี้นะมาดูต่อจาก EP ที่แล้ว นะตอนนี้ทีมช่างก็ นำมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งท่านนะนะฮะ นี่ เป็นสี่เหมือนเดิมครับเพราะว่าหัวหน้าช่างติดภารกิจนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บงานนะทางด้านหน้านะครับมาเพื่อที่จะ เก็บงานก่อนที่จะมีการมุงหลังคานะเพราะว่าตัวนี้จะมีความสำคัญนะครับ นะเพราะว่าเป็นที่ยึดเกาะ เชิงชายนะครับ นะแล้วก็ มีช่างอีกคนนะครับเก็บรอยเชื่อม นะแล้วก็ต้องจำเป็นต้องฉีดสเปรย์นะเพราะว่า เดี๋ยวมุงหลังคาแล้ว ก็จะมุดไปเก็บงานไม่ได้นะรอยเชื่อมต้องเก็บนะเพราะว่าจะเป็นสนิม นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะแต่ว่า รอยเชื่อมจะเป็นเหล็กนะครับนี่ก็เก็บแบบนี้เลยนะครับ ลุงโจก็ปีนขึ้นมานะปีนขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายทำใกล้ๆนะครับนะบนหลังคาเลยนะครับเนี่ยนะ แต่ว่าไม่ไปใกล้ช่างนะเพราะว่าให้ช่างเขาทำงานนะครับ ตอนนี้ก็เร่งงาน เนื่องจากว่า ทั้งวันครึ้มตลอดเลยครับ นะแล้วก็มีเมฆมีลม นะดีแต่ไม่มีแดดมากแต่ว่าก็อาจจะเป็นอุปสรรคนะครับ นะโดยเฉพาะฝนพายุ ไอ้เจ้าจามีเนี่ยนะฮะก็อาจจะทำความเสียหาย ในการทำงานนะครับของทีมช่างได้ นี่ นะ ก็ใช้เครื่องเชื่อม2เครื่อง นะครับ นะเพื่อให้งานของเราออกมาเร็วนะครับแล้วก็เสร็จทันเวลา นะจริงๆช่างก็อยากจะเก็บงานให้แล้วเสร็จภายในวัน2วันนี้นะฮะ เพื่อจะได้ นะเบิกตังค์นะครับจะได้เก็บงานแล้วก็เบิกตังค์เอาไปใช้จ่ายกัน นะ ลุงโจก็จะให้ เคลียร์ค่าแรงไป นะเป็นงานเป็นงานไปนะครับ นี่ตอนนี้ก็ เร่งมือกันอยู่บนหลังคากันเลยทีเดียวนะฮะนี่ นะทำงานกันเป็นทีมนะครับ นะเสร็จนี้ก็น่าจะมุงหลังคาได้ส่วนนี้ก่อนนะครับจะมุงส่วนนี้ก่อน นะฮะแล้วก็ จะไปทำโครงเหล็กหลังคาต่อทางด้านหลังนะครับ นะโดยทีมช่างวางผังเอาไว้ก็คือในเรื่องของการ มุงหลังคาเป็น2ตอนนะครับ นะตอนแรกก็กะว่าจะเอาตอนเดียวเลยนะแต่ว่ามันทำโครงเหล็กไม่ทันเกรงฝนจะตกนะครับเพราะว่า บ้านของลุงโจต้องอยู่อาศัยด้วยนะครับมันก็เลยเป็นข้อจำกัดนะ นี่ สำหรับการรีโนเวทนะก็ เราเองอยู่บ้านนอกนะก็ไม่ได้ใช้งบประมาณ มากนะครับ นะเพราะว่า เป็นวัสดุลุงโจก็ซื้อวัสดุ แล้วก็ว่าจ้างช่างนะครับเหมาค่าแรงไป นะเราเองไม่ได้ทำ รีโนเวททั้งหลังนะครับ นะทำเฉพาะตัวหลังคา แล้วก็ข้างล่างก็คงจะทำนะไปไปมาๆก็คิดว่าก็น่าจะทำ เยอะอยู่พอสมควรนะครับวางแผนเอาไว้ นะก็เอาเท่าที่มีนะครับเอาเท่าที่มีเท่าไหร่ก็จัดเอาจนหมดงบนะครับ นี่ก็จะลำบากนิดนึงนะฮะเพราะว่า พื้นที่ทำงาน ก็อยู่บนหลังคานะดีโชคดีที่หลังคา ตรงนี้นะเพิ่งจะเสริมเหล็กเข้าไปแต่เดิมทีเนี่ยมันมีลักษณะ พังแบบนี้เลยนะครับพังแบบหลังคาเนี่ยเห็นไหมระดับ ลองดูครับดูระดับเดิมเห็นไหม มันไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นไม้ครับ นะครับ เนี่ยสำหรับท่านใดที่อยากจะรีโนเวทนะครับก็เลือกวัสดุนะโดยเฉพาะเหล็กเนี่ยก็ นะลุงโจก็ใช้เหล็ก มือสองนะเป็นเหล็กตกเกรดแต่ว่าเหล็กตกเกรดก็มี A B C นะ ลุงโจก็ใช้เกรด A นะก็ มีความเขาเรียกว่า มีความสวยนะครับ แล้วก็มันก็ตรงดีนะครับนะอาจจะไม่ได้น้ำหนักแต่ว่าเราก็เอามาทำงานโครงสร้างได้นะเพราะว่าเราไม่ได้รับเหมาเองนะครับ นะนี่เป็นบ้านของเราเราก็เลือกเหล็กได้นะครับนะช่างก็บอกว่าใช้การได้อยู่นะฮะนี่ เหล็กก็ซื้อมาจากแถวบ้านนี่แหละนะครับ เห็นไหมฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะอยากให้เห็นว่า ทีมช่างก็ กำลังจะทำหลังคาละ นะเก็บงานละเดี๋ยวช่วง บ่ายๆแก่ๆ นะคิดว่า น่าจะทำแล้วเสร็จนะครับโดยเฉพาะหลังคาเนี่ย นะสีก็เป็นควันบุหรี่ครับ นะดู เห็นไหมฮะ ดูโครงเหล็กนะครับ นี่ยังไม่เสริมนะครับ นะต้องเสริมแล้วก็ถักทออีก นะแต่ว่ามันติดหลังคาเดี๋ยวเอาหลังคาเก่าออกแล้วก็น่าจะเสริมให้ความมั่นคงได้นะฮะ นะก็คงจะหลายงานอีกเหมือนกันนะฮะนี่ นะแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับก็ มาตรฐานนะครับโดยการใส่เหล็กก็ประมาณ50-60 กว่าเซน อาจจะประมาณ60เกือบ70เซนได้นะครับเนี่ยเห็นไหมช่างก็เหยียบ ปีนไปได้สบายอยู่นะฮะ นี่ นะช่างมีความชำนาญนะครับในการปีนนะครับ เห็นไหมฮะ วันนี้แดดไม่ค่อยแรงนะถึงแม้แดดจะ จ้านะแต่ว่าแสง มันเหมือนกับเข้าไปหน้าหนาวไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ นี่ทางด้านหลัง เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นะก็ไอ้ที่เป็นเหล็กแกว่งๆอยู่ตรงนั้นก็เดี๋ยวรอนะฮะรอเสาครับ นะช่างบอกว่าเก็บตัวนี้ก็จะไป วางหัวเสา นะครับแล้วก็ทำคานขึ้นมารับ กับโครงเหล็กที่มันหย่อนๆอยู่ตรงนั้นก็น่าจะแข็งแรงครับ นะฮะ นะความตั้งใจของลุงโจก็ ใช้บ้านหลังนี้มาโอ้นะประมาณ20 ปีได้ครับตั้งแต่ หนุ่มๆตั้งแต่ลูก เล็กๆนะตอนนี้ลูกก็26 27หมดแล้วเห็นไหม20 กว่าปีได้นะครับ ดูสภาพ นี่ก็คือ ใต้เพดานนะฮะนะซึ่งปกติก็มีไอ้เจ้าเหมียว ไอ้แมวเหมียวนี่แหละนะครับมันขึ้นมาโอ้โหนะเรียกได้ว่ายังกับสนามรบนะ วิ่งไล่กันพังหมดเลยครับโดยเฉพาะฝ้าเพดานรุ่นที่เป็นทีบาร์นี่พังหมดเลยนะครับ นะก็เลยเป็นปัญหาให้ต้องได้ซ่อมนะครับ นะเพราะว่ามันจะรั่วนะครับ ลุงโจก็ไม่มีทุนทรัพย์ด้วยนะครับนะ แต่เดิมก่อนก็ไม่มีเดี๋ยวนี้ก็พอลืมตาอ้าปากได้แล้วนะเนื่องจากว่าลูกก็จบแล้วครับก็เลยถือโอกาสนะถือโอกาส ซ่อมแซมกันซะเลยนะครับ เอาเดี๋ยวก็รอชมกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วไอ้บ้านโกโลโกโซนะของลุงโจนะที่อยากจะรีโนเวทมี เขาเรียกว่ามีความ ต้องการก็อยากจะได้บ้านโมเดิร์นแบบเขาเนี่ยนะ ภายใต้ รูปทรงเก่าเดิมแบบนี้นะภายใต้งบประมาณที่มีแบบนี้กับช่าง บ้านๆสไตล์สถาปนิกเนี่ยนะฮะนะที่ลุงโจ ตั้งเป็นคอนเทนต์นะก็เพราะว่าเราเองไม่ได้ว่าจ้างเหมานะที่ ใช้ในการเหมาเป็นอาชีพนะครับก็ปรับเปลี่ยนกันได้ตลอดไม่มีแบบไม่มีแปลนนะครับ นะตกลงกันได้เมื่อไหร่ยังไงก็ลุยกันเลยนะครับนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าท้ายที่สุดนะ บ้านหลังนี้นะ จะออกมารูปแบบยังไงนะครับเอาเดี๋ยว คลิปนี้นะเอาเพียงให้รู้นะครับว่านะโครงสร้างตอนนี้ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการมุงหลังคาเดี๋ยวลุงโจจะมาเกาะติดเกาะนะฮะบนหลังคาแบบนี้กันอีกเลยนะครับ ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ